สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับอ้อเช่นเคยค่ะ ที่อีซูซุกวนซูมอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้อยู่หน้าโชว์รูมค่ะ ช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็มารีวิวรถนะคะ ที่พร้อมจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็ฤกษ์ดีนะคะ มีสามคันเลยนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ ของอ้อก็ลูกค้าคุณศักดานะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ นี่เลยนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ สีขาวนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ อ่า สวัสดีช่วงเย็นค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้แล้วนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ อ่า ทักทายทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ลมเย็นๆนะคะ ฝนอาจจะตกก็ได้ในช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศก็ขมุกขมัว อ่า รีบๆหน่อยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ก่อนที่ฝนจะมานะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ คันนี้เป็นความสูงมาตรฐานหรือว่ารุ่นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นเกรดกลางๆค่ะนะคะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นเกรด S นะคะ ที่อ้อได้รีวิวเพิ่งจะส่งมอบรถไปนะคะ เกรดสูงกว่านี้ก็จะเป็นเกรด Z นะคะสำหรับสำหรับตัวเตี้ย อ่า อันนี้เป็นตัวเกรดกลางๆนะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้า กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมเลยค่ะ โลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเราก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วด้วย นี่นะคะ ให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกตรงนี้ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะคะ นี่ ถ้าเป็นเกรด แอล ดี เอ กับเกรด Z เนี่ย ด้านหน้าจะเหมือนกันเลยนะคะ นี่เหมือนกันเลยได้เลยนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ตัวมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อ่า น้องนุกเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่อ้อ สวัสดีนะคะ อ่า แล้วก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ เขียนว่า Space Cab แต่ว่าในรุ่นที่เป็นเกรด S เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างตรงกระจกมองข้างนะคะ เกรด S จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ลายนี้จากโรงงานเลยนะคะ ของลูกค้าเป็นเดิมๆนะคะ ยางบริดจสโตนค่ะ นี่เลย สวยงามนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ สองหนึ่งห้า นะคะทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นขอบ สิบหก นะคะ นี่ ตัวเตี้ยจะไม่มีบันไดข้างนะคะ ไม่มีบันไดข้างมาให้เนาะ อ่ะ ตัว Space Cab นะคะ แคปเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา นี่นะคะ ลูกค้าคันนี้ติดฟิล์มติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง อ่า น้ำมันนะคะ น้ำมันตัวนี้เติมได้ดีเซลนะคะ ได้หมดเลยตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ นะคะ เติมได้ทั้งหมดเลย อ่า ด้านท้ายนะคะ มือจับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็พร้อมกล้องด้วย อ่ะไฟท้ายนะคะ นี่แบบ Duosonic นะคะ เป็นสองชั้นนี่นะคะ แล้วก็โลโก้นะคะของ Isuzu D-Max ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งฝั่งด้านขวาจะเขียนว่า ดี ดี ไอ เนาะแล้วก็มีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแยกนะคะ กันชนท้ายจะเป็นแยกส่วนกับตัวรถนะคะ นี่ตัวนี้จะไม่ได้แนบนะคะ เกรด แอล ดี เอ สามารถถอดแยกได้นะคะ ถอดแยกได้ไม่ต้องใส่ตัวปิดนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวปิดกันชนท้าย อ่า ตรงนี้ติดตั้ง อ่า ตัวกระบะไลเนอร์เป็นของ D-Max นะคะ ตัวตะขอเกี่ยวเนี่ย เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานนะคะ อ่า มาดูด้านในกันบ้างนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวที่เท้าแขนตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ อ่า เป็นผ้า แล้วก็มีกระจกไฟฟ้านะคะ อ่า ตัวปรับกระจกขึ้นลงนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า อ่า ถ้าไฟโปรเจคเตอร์จะมาคู่กันนะคะ กับตัวนี้ นี่นะคะ ตัวปรับไฟด้านหน้าสูงต่ำนี่นะคะ ได้ถึงสี่ระดับเลย กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทมาให้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของมาตรวัดนะคะ เกรด แอล ดี เอ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวรับสายวางสายนะคะ ปรับโหมดแล้วก็ปรับเสียงของตัวหน้าจอนี้นะคะ ลิงก์กัน จอจะเป็นจอเจ็ดนิ้วค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพจะตัดการทำงานมาที่จอด้านหน้านะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ สะท้อนหน้าจอได้เลย มีที่ชาร์จแบตนะคะ มีพอร์ต ยู เอส บี ให้ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มปรับแอร์นะคะ ปุ่มปรับอากาศ แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ นี่นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้สีขาว นี่เลย ตรงกลางจะมีที่วางแก้วให้นะคะ รุ่นเกรด แอล ดี เอ จะมีแค่เกียร์ธรรมดาให้เลือกนะคะ เกียร์ออโต้จะไม่มี ที่วางแก้วซ้ายขวานะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็แคปนี่เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะติดตั้งเบาะแคปให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใต้เบาะแคปนะคะ ใต้เบาะแคปจะมีที่ช่องวางของนะคะสองฝั่งเลย ฝั่งด้านนี้นะคะ หลังคนขับตัวนี้จะมีถุงเครื่องมือกับแม่แรงอยู่ นี่นะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ ส่วน ไอ ดี Line ก็ เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ แนะนำญาติพี่น้อง มาออกรถก็ได้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ อ่า คันนี้ใช้เงินออกรถแค่ หกหมื่นห้าพัน เองนะคะ ลูกค้าอันนี้คือดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถแค่ หกหมื่นห้าพัน เองนะคะ ลูกค้าทำงานเป็นก่อสร้างด้วยซ้ำนะคะ อ่า รับเป็นเงินสดค่ะ ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแทน อันนี้ก็สามารถออกรถได้นะคะ ดาวเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ แถมแถมนะคะคันนี้คันนี้ถัดมาอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว Z นะคะ เกรด Z อ่านี่เป็นสี่ประตูนะคะ ตัวยกสูงคันนี้ขาวเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นขาวมุกนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ก็ส่งมอบรถพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแม็กเนี่ยจะเป็นขอบสิบแปดมีบันไดข้างเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆถ้าตัวยกสูงนะคะ จะมีบันไดข้างน้องนุ๊กบอกว่า แอล ดี เอ สวยน่าใช้ใช่ค่ะ เป็นออปชั่นที่แบบอยู่กลางๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้น้อยหน้าเลยเนาะมี แอร์แบ็กคู่หน้าให้ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ แล้วก็ตัวเวลาเราเบรกฉุกเฉินนะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะติดอัตโนมัติ ตัวนี้มีให้เลยเป็นออปชั่นมาตรฐานของทุกรุ่นเลยนะคะ มีมาให้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีมาให้ทุกรุ่นเลย อันนี้น่าใช้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วแต่งบประมาณแล้วก็การใช้งานของลูกค้านะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนรถยนต์นั่งนะคะอเนกประสงค์ตอนนี้ของเรามี X ก็มี นี่นะคะ อันนี้อ่า ใครสนใจอยากทดลองขับนะคะ ขอเรียนเชิญได้เลยที่โชว์รูม นะคะ นี่เลย อ่าอันนี้ก็จะเป็น ตัว B-Cross นะคะ B-Cross ก็คือ สี่คูณสี่ นั่นเองนะคะ ตอนนี้มี Diff Lock ด้วย นะคะอ่าก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ ใครที่สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ จะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำงานนะคะอ่าใครสนใจก็ติดต่อแนะนำมานะคะ มีค่าแนะนำให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าหรือว่าแฟนเพจก็สามารถทำได้นะคะอ่ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอีซูซุนะคะ มาช่วยกันขายรถนะคะวันนี้ก็นอกจากเป็นเงินเดือนแล้วนะคะ นอกจากจะทำ โอ ที แล้วก็แนะนำลูกค้ามานะคะ ไม่ยากแค่บอกว่าคนที่สนใจรถ นะคะ แล้วก็ให้เบอร์โทรติดต่อมาหรือว่าช่องทางการติดต่อช่องแชทก็ได้นะคะ ที่เหลือเอาจัดการให้หมดเลยนะคะ วันรับรถลูกค้ารอรับค่าแนะนำได้เลยนะคะอ่าง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ อยากจะแนะนำเพื่อนฝูงมานะคะ ติดต่อทักแชทมาได้เลยนี่ค่ะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะคะอ่าเซลล์ก็รีวิวให้ลูกค้ารับชมเช่นเดียวกันนะคะโชว์รูมเราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะนี่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ นี่ จังหวัดสมุทรปราการอยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียนค่ะ นี่เลยไปมาสะดวกนะคะ ขึ้นลงรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้นะคะ ช่องทางที่สองค่ะสถานีช้างเอราวัณนะคะ หรือว่าลงทางด่วนก็ได้นะคะ กาญจนาภิเษกก็ลงที่เขียนว่าสมุทรปราการค่ะ นะคะอ่าสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ออกรถกับอ้อไปแล้วก็ยังไม่ได้ออกรถนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีในยามเย็นนะคะอ่าทักทายกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ รวมถึงใครที่ดูย้อนหลังนะคะ ก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำงานกันด้วยนะคะอ่าวันนี้ลมเย็นๆค่ะเหมือนฝนจะตกเนาะก็เลยรีบมารีวิวนะคะ พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ของลูกค้านะคะ คุณศักดาพรุ่งนี้จะเจอกันอีกรอบนึงนะคะ คุณศักดาเลิกอ่า เลิกเที่ยง สิบเก้า นาทีนะคะพรุ่งนี้เลิกงามยามดีมารับรถเนาะ ไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะกดติดตามไว้เนาะ อ่าเผื่อใครสนใจเผื่ออยากจะแนะนำเพื่อนด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะแล้วก็ ไอ ดี line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะสะดวกช่องทางไหนก็ได้เป็นช่องแชทก็ได้นะคะอ่าจะเป็นโทรก็ได้หรือว่าจะเป็นไลน์ก็ดีนะคะอ่ะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะสะดวกช่องทางไหนมาได้เลยนะคะยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะแต่จะเร็วหน่อยก็คือจะเป็น อ่าโทรศัพท์นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ายังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยสวัสดียามเย็นนะคะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามา อ่ารับชมนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะมีรถหลายรุ่นหลายสีนะคะให้มารับชมนะคะจะส่งมอบคันไหนอ้อจะมารีวิวนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้อ้อจะมี การใช้งานในจุดต่างๆส่วนต่างๆสำหรับออปชั่นรถนะคะที่มีมาจากโรงงานนะคะของ Isuzu ของเรานะคะเดี๋ยวจะทำคลิปออกมานะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ออกรถนะคะสามารถศึกษาการใช้งานได้เดี๋ยวทำคลิปออกมานะคะแต่ละจุดแต่ละอย่างใช้งานยังไงบ้างนะคะในฝากติดตามด้วยนะคะกดติดตามไว้กดไลค์ไว้นะคะอ่ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะลากันไปด้วยภาพ ของรถที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เหมือนว่าเกรด เอ็ม จะได้ออปชั่นเหมือน มิว เอ็กซ์ ไหมอ๋อ ถ้าตัวใหม่ยังไม่ทราบค่ะยังไม่ได้ออกเลยนะคะอย่างที่เรารู้กันค่ะของ Isuzu นี่เป็นความลับมากเลยนะคะ เราจะ อ่ายังไม่รู้ข้อมูลก่อนนะคะยังไม่รู้ข้อมูลก่อนอ่าอันนี้ช่างก็ตรวจสอบฟิล์มให้อยู่นะคะพอดีว่าจะมีรอยมีจุดตำหนินิดนึงนะคะให้ให้ทางช่างฟิล์มดูเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะนี่สำหรับของพี่ศักดาเนาะอ่าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะคะมีข้อมูลใหม่ๆอ้ออัปเดตให้แน่นอนนะคะก็วันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะวันจันทร์ที่จะถึงใครที่ว่างเว้นจากการทำงานนะคะหรือว่าเลิกงานและช่วงเย็นก็ไปเจอกันที่งานได้นะคะอ้อไปวันที่ยี่สิบเก้านะคะหรือว่าใครที่อยู่ไกลนะคะอยากจะได้แคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์เนี่ยก็สามารถจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรายชื่อเข้าลุ้นรางวัลในงานให้ด้วยนะคะเปรียบเสมือนลูกค้าจองในงานได้แคมเปญเดียวกันด้วยเนาะอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่า ก็เย็นแล้วนะคะขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะต้องเก็บรถนะคะ ดูแลความเรียบร้อยของรถให้ลูกค้าอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บรถเข้าในโชว์รูมนะคะในศูนย์บริการอ่าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะถ้าพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแนะนำติชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ